กุหลาบโรยราในโลกออนไลน์นั้นมุมหนึ่งของย่านทริอานาอันเก่าแก่และเปี่ยมเส้นในนครเซบียา ประเทศสเปนบ้านสองชั้นสีขาวสะอาดหลังหนึ่งตั้งตระหง่านอย่างเงียบงัน หน้าต่างไม้บานเกล็ดสีเขียวเข้มปิดสนิท เสียส่วนใหญ่มีเพียงกระถางกระถางดอกเยเรเนียม สีแดงสดไม่ไปที่ระเบียงชั้นบนเท่านั้น ที่บ่งบอกว่ายังมีผู้อาศัยภายในบ้านหลังนั้น โซเฟียกาเซียหญิงไม้วัย หกสิบแปด ปีใช้ชีวิตอยู่อย่างเดียวได้ เก้าอี้ว่างเปล่าตัวนั้นที่โต๊ะอาหารเย็นในห้องครัวยังคงตอกย้ำความจริงอันโหดร้าย โฮเซสามีสุดที่รักของเธอจากไปแล้วห้าปีด้วยโรคร้ายความเงียบสงัดภายในบ้าน ที่เคยอบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะและบทสนทนาบัดนี้ มีเพียงเสียงเข็มนาฬิกาโบราณ ที่เดินติ๊กตอกขับเน้นความโดดเดี่ยวของเธอให้ชัดเจนยิ่งขึ้น โซเฟียเคยเป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดมหาวิทยาลัยชีวิตของเธอ ผูกพันกับตัวอักษรและเรื่องราว แต่เรื่องราวของตัวเองกลับดูเหมือนจะหยุดนิ่งลง นับตั้งแต่วันที่โคเซ่จากไปเอเลนาลูกสาวคนเดียวแต่งงาน และย้ายไปสร้างครอบครัวที่บาร์เซโลนาทำให้ความห่างไกลยิ่งเพิ่มพูนความเหงาในใจของผู้เป็นแม่เอเลนา ด้วยความเป็นห่วง จึงซื้อแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งให้โซเฟีย พร้อมกับสอนวิธีการใช้งานโซเชียลมีเดีย เบื้องต้นหวังให้เป็นช่องทางติดต่อสื่อสารระหว่างกัน และเป็นเพื่อนคลายเหงาให้แม่ได้บ้าง ในช่วงที่เธอไม่อยู่โซเฟียในวัยนี้ แม่จะไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีนัก แต่ด้วยความตั้งใจที่จะได้เห็นหน้าหลานนานผ่านวิดีโอคอลเธอก็พยายามเรียนรู้จนใช้งานได้คล่องแคล่วขึ้น แท็บเล็ตกลายเป็นหน้าต่างบานเล็กๆที่เชื่อมต่อเธอกับโลกภายนอก และในไม่ช้ามันก็ได้นำพาเธอไปสู่เส้นทางที่เธอไม่เคยคาดคิดด้วยความเหงาที่กัดกินหัวใจเพิ่มมากขึ้นทุกวัน โฮเซสามีสุดที่รักของเธอจากไปแล้วห้าปีด้วยโรคร้ายความเงียบสงัดภายในบ้าน ที่เคยอบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะและบทสนทนาบัดนี้มีเพียงเสียงเข็มนาฬิกาโบราณที่เดินติ๊กตอกขับเน้นความโดดเดี่ยวของเธอให้ชัดเจน ยิ่งขึ้น โอเฟียเคยเป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดมหาวิทยาลัยชีวิตของเธอ ผูกพันกับตัวอักษรและเรื่องราว แต่เรื่องราวของตัวเองกลับดูเหมือนจะหยุดนิ่งลง นับแต่วันที่ที่โคเซ่จากไปเอเลนาลูกสาวคนเดียว แต่งงาน และย้ายไปสร้างครอบครัวที่บาร์เซโลนา อาไม่ความห่างไกลยิ่งเพิ่มพูนความเหงาในใจของผู้เป็นแม่เอล่า ด้วยความเป็นห่วง โซเฟียเริ่มสำรวจโลกออนไลน์ ไปไกลกว่าแค่การพูดคุยกับเอล่า เธอพบกลุ่มออนไลน์สำหรับผู้สูงอายุชาวสเปน กลุ่มที่สมาชิกต่างแลกเปลี่ยนความคิดเห็น พูดคุยเรื่องสัพเพเหระและแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตโซเฟีย ไม่ได้ตั้งใจมองหาความรักครั้งใหม่ เธอเพียงหวังจะหาเพื่อนคุยแก้เหงา ใครสักคนที่มีความสนใจคล้ายกัน ใครสักคนที่พอจะเข้าใจความรู้สึกของหญิงม่ายที่ชีวิตเหมือนขาดหายไปครึ่งหนึ่ง และในกลุ่มนั้นเอง ริคาโด มาลาเลสก็ปรากฏตัวขึ้นรูปโปรไฟล์ของเขาเป็นชายวัยกลางคนชาวสเปน หน้าตาคมคายดูอบอุ่นและน่าเชื่อถือ ผมสีเคิมเริ่มมีสีดอกเหลาแซมดวงตาสีฟ้าอ่อนโยน เขาส่งข้อความส่วนตัวมาทักทายโซเฟียอย่างสุภาพ อ้างว่าเป็นวิศวกรที่ทำงานในโครงการน้ำมันนอกชายฝั่งทะเลเหนือชีวิต ส่วนใหญ่คลุกคลีอยู่กับความโดดเดี่ยวกลางทะเล มีเพียงเทคโนโลยีที่เชื่อมต่อเขากับโลกภายนอก บทสนทนาเริ่มต้นด้วยความเป็นมิตร เขาชื่นชมความคิดเห็นที่โซเฟียโพสต์ในกลุ่ม และแสดงความสนใจในตัวเธอเป็นพิเศษ โซเฟียรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย แต่ก็ตอบกลับไปด้วยความเป็นมิตรเช่นกัน โดยไม่รู้เลยว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังจอมปลอมกำลังจะถูกหว่านลงในหัวใจอันแห้งแล้งของเธอ บทสนทนาระหว่างโซเฟียกับริคาโดดำเนินไปอย่างรวดเร็วและราบรื่น เขากลายเป็นคนแรกที่เธอทักทายในตอนเช้า และเป็นคนสุดท้ายที่เธอบอกราตรีก่อนนอน ริคาโดติดต่อพูดคุยกับโซเฟียทุกวันผ่านระบบแชทและอีเมล เขาเล่าเรื่องชีวิตที่แต่งขึ้น ของตนเองว่าเป็นพ่อม่ายเช่นกัน ภรรยาของเขาเสียชีวิตไปหลายปีก่อนด้วยอุบัติเหตุ เขามีลูกสาวคนหนึ่งที่โตแล้วและมีครอบครัวของตัวเองทำให้โซเฟียรู้สึกว่ามีคนที่เข้าใจหัวอกเดียวกัน คนที่รู้ซึ้งถึงความเจ็บปวดของการสูญเสียและความเหงาในบั้นปลายชีวิต คำพูดของริคาโด นั่นหวานหูและเปี่ยมไปด้วยความเข้าใจ เขาส่งบทกวีรักหวานซึ้งที่เขาอ้างว่าแต่งขึ้นเพื่อเธอโดยเฉพาะ มาให้โซเฟียอ่านเกือบทุกวัน รูปภาพของทิวทัศน์สวยงามจากสถานที่ทำงานของเขา หรือเมืองต่างๆที่เขาเคยไปเยือน ถูกส่งมาให้เธอดูเป็นระยะ พร้อมกับคำบรรยายที่ทำให้โซเฟียรู้สึกเหมือนได้ร่วมเดินทางไปกับเขาด้วย Mi querida Sofía เขาเรียกเธอเช่นนั้นเสมอ คุณคือแสงสว่างในชีวิตอันมืดมิดของผม หรือผมไม่เคยคิดเลยว่าจะได้พบใครที่เข้าใจผมได้ลึกซึ้งเท่าคุณอีกแล้ว คำพูดเหล่านี้ค่อยซึมซับเข้าไปหัวใจของโซเฟียทำให้เธอรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นสาวรุ่นอีกครั้ง หัวใจที่เคยแห้งผากกลับมาชุ่มชื่นและเต้นแรงด้วยความหวัง ริคาโด เริ่มพูดถึงอนาคตที่เขาอยากจะกลับมาใช้ชีวิตเรียบง่ายที่สเปน เขาเบื่อหน่ายกับชีวิตกลางทะเลที่แสนอันตรายและโดดเดี่ยว เขาอยากจะหาบ้านหลังเล็กที่มีสวนกุหลาบสวยๆและใช้ชีวิตอยู่กับคนที่ใช่ ซึ่งเขามักจะบอกเป็นนัยว่าเป็นโซเฟีย ผมฝันถึงวันที่เราจะได้จิบกาแฟยามเช้าด้วยกันในสวน อ่านหนังสือให้ฟัง และเดินเล่นริมแม่น้ำกวาดากิบีด้วยกันนะ โซเฟีย เขาพิมพ์ข้อความเช่นนี้มาบ่อยครั้ง โซเฟียอ่านแล้วก็ยิ้มคนเดียว จินตนาการถึงภาพเหล่านั้นด้วยความสุขล้นเปี่ยม เธอรอคอยข้อความจากเขาในแต่ละวันอย่างใจจดใจจ่อ และเริ่มผูกพันทางอารมณ์กับเขาอย่างรวดเร็วและลึกซึ้งเกินกว่าที่เธอจะรู้ตัว โลกของโซเฟียเริ่มหมุนรอบ ริคาโด มากขึ้นเรื่อยๆ แท็บเล็ตกลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันของเธอ เธอใช้เวลากับมันนานหลายชั่วโมงในแต่ละวัน เพื่อรอคอยการติดต่อจากเขา เรือเพื่ออ่านข้อความเก่าที่เขาเคยส่งมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอเริ่มปฏิเสธคำชวนจากเพื่อนบ้านที่เคยไปดื่มกาแฟด้วยกันเป็นประจำ หรือกิจกรรมในชมรมมผู้สูงอายุที่เธอเข้าร่วม เธอรู้สึกว่าไม่มีใครค่ายความสัมพันธ์พิเศษ และลึกซึ้งที่เธอกำลังมีกับริคาโด ได้พวกเขาคงจะมองว่าเธอน่าสมเพชหรือแก่เกินไปที่จะมีความรักครั้งใหม่ เธอตัดสินใจเก็บเรื่องความสัมพันธ์กับริคาโด เป็นความลับไม่กล้าเล่าให้เอนาฟัง เพราะกลัวลูกสาวจะไม่เห็นด้วย กลัวจะถูกตำหนิ หรือกลัวว่าเอเลนาจะพยายามขัดขวางความสุขครั้งสุดท้ายในชีวิตของเธอ ความลับนี้ทำให้เธอเริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป เธอมักจะซ่อนแท็บเล็ตเมื่อได้ยินเสียงคนมาที่ประตูหรือรีบปิดหน้าต่างแชท เมื่อเอเลนาโทรศัพท์มา ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเล็กๆ ในใจถูกบดบังด้วยความรู้สึกตื่นเต้น และมีความสุขที่ริคาโดมอบให้ หลังจากสร้างความไว้วางใจและความผูกพันทางอารมณ์ ได้ประมาณ สองสาม เดือน ริคาโดก็เริ่มเปรยถึงปัญหาเล็กๆน้อยๆในที่ทำงาน เขาเล่าว่าอุปกรณ์สำคัญบางอย่างที่ใช้ในการขุดเจาะน้ำมันเกิดขัดข้อง และเขาอาจจะต้องรับผิดชอบค่าเสียหาย หากไม่สามารถซ่อมแซมได้ทันท่วงที เขาดูเครียด และนอนไม่หลับ อย่างเห็นได้ชัดผ่านข้อความที่ส่งมา โซเฟียรู้สึกเป็นห่วงเขาจับใจ และวันหนึ่งคำขอเงินครั้งแรกก็มาถึง ริคาโดอ้างว่าเขาต้องการเงินด่วนจำนวนแปดรยูลเพื่อเป็นค่าซ่อมแซมอุปกรณ์ฉุกเฉิน นั้นเขาบอกว่าเงินเดือนของเขายังไม่ออก และเขาไม่สามารถเบิกเงินล่วงหน้าจากบริษัทได้ ในตอนนี้ เขาแสดงความละอายใจอย่างมาก ที่ต้องเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากเธอ แต่มันจำเป็นจริง โซเฟียที่รัก ถ้าผมไม่ซ่อม มันผมอาจจะถูกพักงาน หรือแย่กว่านั้นคือถูกไล่ออก เขาสัญญาว่าจะรีบคืนเงินให้เธอทันทีที่เบิกเงินเดือนงวดหน้าได้ ผมไม่อยากให้คุณต้องลำบากใจเลยแม้แต่น้อย แต่ผมไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครได้อีกแล้วจริงๆ โซเฟียรู้สึกสับสนและลังเลใจอย่างมาก ส่วนหนึ่งในใจของเธอรู้สึกไม่สบายใจและมีเสียงเล็กๆคอยเตือนว่ามันดูไม่ชอบมาพากล แต่ความรักความสงสารและความกลัวที่จะทำให้ริคาโดผิดหวังหรือคิดว่าเธอไม่เชื่อใจเขา มันมีพลังมากกว่า เธอจินตนาการถึงไงหน้าที่หล่อเหลา แต่สราซอยของเขา ความเครียดที่เขาต้องเผชิญอยู่คนเดียวกลางทะเล เธอไม่อยากให้เขาต้องเดือดร้อน แค่ว่าอยู่เอง เธอคิดมันคงไม่มากมายอะไรนัก ถ้ามันจะช่วยให้เขาสบายใจขึ้นได้ หลังจากคิดทบทวนอยู่ครู่หนึ่ง เธอจึงตัดสินใจโอนเงินไปให้เขาผ่านระบบออนไลน์ตามที่เขาแนะนำ เมื่อริคาโดได้รับเงินเขาก็แสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้ง คุณคือนางฟ้าของผมจริงๆ โอเฟีย ผมไม่รู้จะขอบคุณคุณยังไงดี ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดูเหมือนจะหวานชื่น และแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปอีก เขาอาจจะส่งของขวัญเล็กที่น้อย ซึ่งอาจจะเป็นเพียงรูปภาพดอกไม้สวยๆหรือเพลงรักซึ้งขึ้นมาให้โซเฟียเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจของเธอ แต่แล้วปัญหาของริคาโดก็เริ่มใหญ่ขึ้นและซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆไม่นานหลังจากนั้นเขาอ้างว่าติดปัญหาทางกฎหมายกับบริษัท ที่ทำงานมีการฟ้องร้องเรื่องความปลอดภัยในโครงการ และเขาอาจจะต้องใช้เงินจำนวนมากในการจ้างทนาย เพื่อต่อสู้คดีเพื่อที่จะได้เป็นอิสระ และสามารถเดินทางกลับสเปนได้ตามที่ตั้งใจไว้ ครั้งนี้เขาต้องการเงินถึงห้ายูโร โซเฟียตกใจกับจำนวนเงิน แต่ริคาโดก็พร่ำรำพันถึงความทุกข์ทรมานที่เขาต้องเผชิญ และความหวังที่จะได้กลับมาอยู่กับเธอ ถ้าผมผ่านเรื่องนี้ไปได้ เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปนะ โซเฟีย ผมสัญญา โซเฟียเริ่มนำเงินเก็บออมก้อนสุดท้ายที่เธอมีออกมา บางส่วนเป็นเงินบำนาญที่เธอสะสมมาทั้งชีวิต เธอนึกถึงคำพูดของโคเซ่ที่เคยบอกให้เธอเก็บเงินส่วนนี้ไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน แต่ตอนนี้ริคาโดคือความฉุกเฉิน ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ เธอเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจว่า เมื่อเขาเดินทางมาถึงสเปนได้สำเร็จ ทุกอย่างจะดีขึ้น และพวกเขาจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันอย่างมีความสุข ความลังเลใจตอนแรกเริ่มเลือนหายไป ถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือคนรักของเธอ ให้พ้นจากความทุกข์ยาก วงจรการหลอกลวงดำเนินต่อไป ริคาโด มีเรื่องราวใหม่ๆ มาขอความช่วยเหลือทางการเงินจากโซเฟียอยู่เสมอ บางครั้งเขาก็อ้างว่าถูกขโมยเงินและเอกสารสำคัญระหว่างเดินทางไปติดต่อเรื่องคดีความ บางครั้งเขาก็อ้างว่าต้องการเงินซื้อตั๋วเครื่องบิน ชั้นธุรกิจเพื่อกลับมาหาโซเฟียอย่างเร่งด่วน แต่ติดปัญหาเรื่องการเบิกจ่ายเงินเดือนจากบริษัท เนื่องจากบัญชีถูกอายัดชั่วคราวจากปัญหาทางกฎหมายนั้นจำนวนเงินที่เขาขอก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยจากหลักพันกลายเป็นหลักหมื่นยูโร the ดิสโซเฟียเริ่มคิดที่จะขายเครื่องประดับเก่าแก่ที่เป็นของดูต่างหน้าจากโคเซ่ หรือแม้แต่เริ่มมองหาช่องทางในการจำนองบ้านหลังนี้ ที่เต็มไปด้วยความทรงจำของเธอกับสามี ในขณะเดียวกัน เอเลนาลูกสาวของโซเฟีย ก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างในตัวแม่ของเธอ ในการมาเยี่ยมครั้งล่าสุด เอเลนาพบว่าแม่ของเธอดูหมกมุ่นกับแท็บเล็ตมากเกินไปจนผิดสังเกตบางครั้ง บางครั้ง แม่ก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คนเดียวอยู่หน้าจอ บางครั้งก็มีสีหน้าเคร่งเครียด อารมณ์ของแม่ดูแปรปรวนง่าย อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และที่สำคัญที่สุดคือเอเลนาบังเอิญเห็นใบเสร็จการโอนเงินจำนวนมากหลายครั้งจากบัญชีธนาคารของแม่ ซึ่งโซเฟียไม่เคยเล่าให้เธอฟังเลย แม่คะ ช่วงนี้แม่ดูไม่ค่อยสบายใจเลย มีเรื่องอะไรหรือเปล่า เอเลนาเอถามด้วยความเป็นห่วงในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองกำลังช่วยกันเตรียมอาหารเย็นในครัว โซเฟียมีท่าทีอึกอักเล็กน้อยก่อนจะตอบว่า ไม่มีอะไรหรอกลูก แม่ก็แค่ คิดถึงเรื่องเก่านะ แต่แววตาของเธอบอกเอลนาว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น เอเลนาพยายามชวนคุยเรื่องอื่นๆ แต่แล้วโซเฟียก็เผลอหลุดปากพูดถึง เพื่อนทางออนไลน์คนพิเศษ ที่เธอเพิ่งรู้จักเขาเป็นคนดีมาก เข้าใจเธอทุกอย่าง และกำลังจะเดินทางกลับมาสเปนในไม่ช้า เอเลนารู้สึกเอะใจทันที เพื่อนคนนี้เป็นใครคะ แม่แม่รู้จักเขาได้ยังไง เธอถามอย่างระมัดระวัง เฟยเริ่มมีท่าทีปิดบัง และปกป้องเพื่อนคนนั้นอย่างเต็มที่ เธอบอกเพียงว่าเป็นคนที่เธอคุยด้วยแล้วสบายใจ และไม่ต้องการให้เอนาซักไซ้มากนัก เขาเป็นเรื่องส่วนตัวของแม่นะเอเลนา โซเฟียพูดด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างหงุดหงิด ลูกไม่ต้องเป็นห่วงแม่หรอก แม่ดูแลตัวเองได้ เอเลนารู้สึกเป็นห่วงและไม่สบายใจอย่างมาก สัญชาตญาณของเธอบอกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เธอพยายามค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเพื่อนคนนี้ เท่าที่ทำได้จากคำบอกเล่าที่คลุมเครือของแม่ แต่โซเฟียไม่ให้ความร่วมมือ และมองว่าเอเลนากำลังพยายามจะก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวของเธอ แม่โตแล้วนะ เอเลนา แม่รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี โซเฟียพูดด้วยน้ำเสียงที่แสดงความน้อยใจ ลูกกำลังคิดว่าแม่โง่เง่าและแก่เกินไปที่จะมีความสุขใช่ไหม ความตึงเครียดและความไม่เข้าใจกัน เริ่มก่อตัวขึ้นระหว่างแม่ลูก เอเลนารักและเป็นห่วงแม่ของเธอมาก แต่เธอก็ไม่รู้จะทำอย่างไรที่จะทำให้แม่ยอมรับฟังเธอได้ เธอตัดสินใจว่าจะต้องจับตาดูสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด และหาทางสืบหาความจริงเกี่ยวกับเพื่อนลึกลับ ของแม่ให้ได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เอเลนากลับบาร์เซโลนาด้วยความกังวลใจ เธอโทรศัพท์หาแม่ทุกวัน พยายามพูดคุยอย่างเป็นปกติ แต่ก็คอยสังเกตและยังเช็งถามถึงเพื่อนออนไลน์ คนนั้นอยู่เสมอโซเฟียยังคงปิดบัง และไม่ยอมเล่ารายละเอียดใด ๆ เพิ่มเติม เอเลนาจึงตัดสินใจที่จะต้องทำอะไรบางอย่าง เธอเริ่มค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับกลโกงรักออนไลน์ในกลุ่มผู้สูงอายุ และยิ่งอ่านมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งรู้สึกหวาดกลัวว่า แม่ของเธอกำลังตกเป็นเหยื่อในการมาเยี่ยมแม่ครั้งถัดไป ซึ่งเร็วกว่ากำหนดเดิมเล็กน้อย เอเลนาตั้งใจแน่วแน่ว่าจะต้องค้นหาความจริงให้ได้ เธอสังเกตเห็นว่าโซเฟียมีท่าทางซึมเศร้าและวิตกกังวลมากขึ้นกว่าเดิม ร่องรอยความเหนื่อยล้าปรากฏชัดบนใบหน้า และเธอก็มักเหม่อลอยอยู่บ่อยครั้ง คืนหนึ่ง ขณะที่โซเฟียหลับไปแล้วด้วยความอ่อนเพลีย เอนาตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอไม่เคยคิดจะทำมาก่อน เธอย่องเข้าไปในห้องนอนของแม่ และหยิบแท็บเล็ตที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียงขึ้นมา ดูหัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความรู้สึกผิด แต่ความเป็นห่วงแม่นั้นมีมากกว่าเอเลนาเปิดดูประวัติการแชทระหว่างแม่ของเธอกับชายที่ใช้ชื่อว่าริคาร์โด โมราเลส ข้อความหวานซึ้งมากมายปรากฏขึ้นบนหน้าจอ พร้อมกับคำขอเงินด้วยเหตุผลต่างๆนานา ที่ดูน่าสงสัย เอลนาแทบหยุดหายใจ เมื่อเห็นจำนวนเงินทั้งหมดที่แม่ของเธอโอนไปให้ชายคนนี้ มันเป็นเงินจำนวนมหาศาล มากพอที่จะทำให้ชีวิตบั้นปลายของแม่ต้องลำบากได้ จากนั้นเอเลนาก็ลองใช้โปรแกรมค้นหารูปภาพ Reverse Image Search กับรูปโปรไฟล์ของริคาร์โด ผลลัพธ์ที่ปรากฏขึ้นทำให้เธอแทบทรูปภาพนั้น เป็นของนายแบบชาวอิตาลีคนหนึ่ง ซึ่งถูกนำมาใช้ในเว็บไซต์หาคู่ปลอม และในข่าวเกี่ยวกับกลโกงรักออนไลน์มากมายกรณี หัวใจของเอล่าดิ่งวูบ เธอรู้แล้วว่าสิ่งที่เธอหวาดกลัวที่สุดได้กลายเป็นความจริง แม่ของเธอกำลังถูกหลอกลวงอย่างเลือดเย็น เอเลนายังค้นพบอีกว่าเรื่องราวที่ริคาร์โดเล่าให้โซเฟียฟังนั้น มีจุดที่ไม่สมเหตุสมผลและขัดแย้งกันเองมากมาย ที่อยู่ ไอ พี address ที่เขาใช้ในการติดต่อบางครั้ง ก็ไม่ได้มาจากทะเลเหนือต่ำที่เขากล่าวอ้าง แต่อาจจะมาจากประเทศในแถบแอฟริกาตะวันตก ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องเครือข่ายมิจฉาชีพออนไลน์ระดับโลก หลักฐานทุกอย่างชี้ชัดว่าริคาร์โด โมราเลสไม่มีตัวตนอยู่จริง เขาเป็นเพียงตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกลวงเงินจากผู้หญิงสูงวัยที่เห่อเหงาและเปราะบางเท่านั้น เช้าวันรุ่งขึ้น เอเลนาตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับแม่ของเธอ เธอรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่เธอหาได้มาวางไว้บนโต๊ะอาหารตรงหน้าโซเฟีย แม่คะ หนูมีเรื่องสำคัญมากที่จะต้องคุยกับแม่ เอเลนาเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่พยายามจะใจเย็นที่สุด แต่ก็สั่นเครือเล็กน้อย ในขณะเดียวกันนั่นเอง ข้อความจากริคาร์โดก็เด้งขึ้นมาบนหน้าจอแท็บเล็ตของโซเฟีย ที่วางอยู่ใกล้ๆเขากำลังกดดันโซเฟียอย่างหนัก เพื่อขอเงินก้อนใหญ่ก้อนสุดท้ายจำนวนถึง ยี่สิบเพนยูล อ้างว่าเป็นเงินค่าประกันตัวก้อนสุดท้าย ที่จะทำให้เขาเป็นอิสระจากปัญหาทางกฎหมายทั้งหมด และสามารถเดินทางกลับสเปนมาหาเธอได้ทันที ถ้าผมไม่ได้เงินก้อนนี้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะโซเฟียที่รัก ผมอาจจะต้องติดคุกที่นี่ไปตลอดชีวิต และเราจะไม่ได้เจอกันอีกเลย ข้อความนั้นเต็มไปด้วยความบีบคั้นทางอารมณ์ โซเฟียอ่านข้อความจากริคาโด แล้วหันมามองหน้าเอเลนา ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความตกใจและสับสน นี่มันเรื่องอะไรกันเอเลนา ลูกกำลังจะบอกอะไรแม่ เอเลนาสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วเริ่มอธิบายให้แม่ฟัง ถึงสิ่งที่เธอค้นพบ เธอแสดงรูปภาพจริงของนายแบบคนนั้นให้แม่ดู ชี้ให้เห็นถึงความไม่สมเหตุสมผลในเรื่องราวของริคาโด และอธิบายถึงกลวิธีการหลอกลวงของมิจฉาชีพออนไลน์ โซเฟียตกอยู่ในภาวะช็อกอย่างรุนแรง หนูมีเรื่องสำคัญมากที่จะต้องคุยกับแม่ เอเลนาเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่พยายามจะใจเย็นที่สุด แต่ก็สั่นเครือเล็กน้อย ในขณะเดียวกันนั่นเอง ข้อความจากริคาโด ก็เด้งขึ้นมาบนหน้าจอแท็บเล็ตของโซเฟียที่วางอยู่ใกล้ๆ เขากำกดดันโซเฟียอย่างหนัก เพื่อขอเงินก้อนใหญ่ก้อนสุดท้ายจำนวนถึง ยี่สิบ เยนยูโรอ้างว่าเป็นเงินค่าประกันตัวก้อนสุดท้ายที่จะทำให้เขาเป็นอิสระ